สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ ครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ ฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาให้อาหารไก่นะครับในตอนสายๆนะครับเห็นสังเกตได้ว่าเริ่มมีแดดออกมาแล้วนะครับในเช้าวันนี้นะครับ ครับบรรยากาศในฟาร์มไก่พื้นเมืองนะครับ มาให้อาหารพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ หลังจากที่ฤดูหนาวกำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ มาอัปเดตว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราเนี่ยจะยังสมบูรณ์แข็งแรงดีหรือเปล่านะครับ ถ้าภาพไม่ชัดกล้องไม่ชัดนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ พาท่านผู้ชมไปดู ที่วางไข่นะครับ ที่แม่พันธุ์ของเรานะครับ เอา เก็บไข่เหล่านั้นไปเข้าตู้ฟักนะครับ ก็มีจำนวนเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เลยมาอัปเดตบรรยากาศนะครับ ในฟาร์มไก่พื้นเมือง หรือว่าฟาร์มไก่บ้านให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ครับในวิดีโอที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ไก่เหล่านี้ก็จะแยกไว้อย่างชัดเจนนะครับ แยกไว้2ส่วนนะครับ ในส่วนที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเนี่ยกำลังกินอาหารอยู่นะครับ ก็จะเป็นลูกไก่นะครับ อายุประมาณ 2-3 เดือนนะครับท่านผู้ชม เราจะแยกหมวดหมู่อย่างชัดเจนนะครับว่าอายุ 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์นะครับ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนนะครับ แยกออกไว้เป็นแบบนี้นะครับ ข้อดีของการเลี้ยงแบบนี้ก็คือ ป้องกันการแย่งอาหารนะครับ การจิกการตีกันนะครับของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่จะเป็นอันตรายของไก่ อายุ 2-3 เดือนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไก่เหล่านี้เนี่ยจะได้กินอาหารอย่างเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็ได้เล่นนะครับ ได้กินอาหารได้ เรียนรู้เกี่ยวกับ อายุที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะเป็นผลดีต่อไก่ด้วยนะครับ ในส่วนของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับท่านผู้ชม ฟาร์มของเรานะครับเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับ ไม่ได้เลี้ยงอะไรใหญ่โตมากมายก็ได้แยกไว้ต่างหากนะครับ สังเกตได้ว่าบางตัวเนี่ยไล่จิกไล่ตีนะครับ ตัวเมียตัวผู้ บางตัวก็ไม่กล้ากินอาหารใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมถ้าเรา มีไก่ตัวผู้หลายตัวนะครับ ตัวเมียหลายตัวแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายาม นำอาหารที่เราผสมนะครับ เอาไว้ตามจุดต่างๆ ให้ไก่ของเราได้กินอย่างทั่วถึงนะครับ บางตัวไม่กล้าเข้ามารวม ที่ไก่เยอะๆนะครับ จะออกไปหากินไกลๆก็มีนะครับท่านผู้ชม นะครับหลังจากฤดูหนาวนะครับที่ เข้ามานะครับ ก็ทำให้ไก่ของเรานั้นนะครับ มีการปรับตัวนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมช่วงที่มันหนาวจัดๆเนี่ยหนาวมากๆนะครับ แม่พันธุ์ก็ไข่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แสดงว่าอากาศนะครับ อากาศหนาวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลต่อไก่ของเราเป็นอย่างสูงนะครับ แต่ในตอนนี้นะครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ หลายๆพื้นที่ก็ร้อนเลยทีเดียวนะครับ ก็แม่ไก่ก็เริ่มกลับมาไข่ได้อย่างปกตินะครับ ก็พยายามติดตามข่าวนะครับของผมเองก็ดูข่าว สภาพอากาศว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้ามันร้อนถ้ามันหนาวเนี่ยเราก็ต้องเตรียมรับมือให้ทันนะครับ แต่ว่าไก่ของเราไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ไม่ตายแน่นอนนะครับ เพราะว่า ทนทานนะครับ มีภูมิต้านทานที่ดีต่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแค่นี้เนี่ยสบายๆนะครับ ยกเว้นถ้าเอาไปต่างถิ่นต่างจังหวัดจริงๆนะครับ ที่ ย้ายนะครับ ย้ายถิ่นฐานของเขาไปนะครับ บางทีอาจจะมีการ แพ้อากาศนะครับ ต่างๆนานานะครับ ตามอาการของเขาเป็นธรรมดานะครับท่านผู้ชม แต่ว่าอีกสักหน่อยนะครับ ก็ปรับตัวได้นะครับ ไก่เหล่านี้เนี่ยปรับเข้าสภาพ อากาศได้ดีนะครับ อาหารในวันนี้นะครับก็เป็นหญ้าหวานสับนะครับ ผสมกับรำกับข้าว นะครับ ก็ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อวานแล้วนะฮะท่านผู้ชม ในเช้าวันนี้ก็ ไม่ได้ผสมนะครับ ก็เอาส่วนนั้นเนี่ยมาตักให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนิดนึงนะฮะ 2-3 เดือนนะครับ ไก่พวกนี้ อีกนิดนึงเนี่ยก็น่าจะได้จับขายได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โตแป๊บเดียวนะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชม เราพยายามปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้ารอบๆข้างก็ได้นะครับ ให้เขาได้จิกได้กินนะครับ จะได้เป็นการออกกำลังกายและเป็นการจำลองธรรมชาติเข้ามาด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับเป็นบรรยากาศ ในฟาร์มไก่พื้นเมืองนะครับ พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็กำลังทยอยเข้ามากินอาหารนะครับ ส่วน อีกสักหน่อยนะครับ เราก็จะปล่อยไก่ของเราเนี่ยออกไปสู่ธรรมชาตินะครับ ไปคุยไปเขี่ยไปหาอาหารนะครับ ตามธรรมชาติของไก่ทั่วไปนั่นเอง นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ ท่านใดที่คลิกเข้ามาดูแล้วนะครับ ที่ยังไม่กด Subscribe กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืม ให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ สามารถคอมเมนต์ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันมาได้นะครับ ราคาไก่วิธีการเลี้ยงต่างๆนะครับ แต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ การใช้ยารักษาโรคการ ดูแลวิธีอนุบาลต่างๆนะครับ วิธีของท่านผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะเป็นวิธีที่ สุดยอดก็ได้นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แนะนำกันเข้ามานะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวแน่นอนนะครับสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะครับ เพราะว่าเป็นไปได้หมด <laughs> บางทีวันพรุ่งนี้นะครับ อาจจะ ไก่ของเราอาจจะป่วยอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องพยายามศึกษานะครับ ทั้งวิธีการดูแลการป้องกันนะครับ ให้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์มากที่สุดนั่นเองนะครับ มีลูกเป็ดนะครับที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ ก็ให้อาหารเป็นสูตรเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชม ในคลิปก็จะมี การให้อาหารนะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ ที่ผมได้อัดไว้นะฮะ อาจจะไม่ได้ถ่ายต่อเนื่องยาวๆนะครับ บางทีก็ ติดปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็จะถ่ายเป็นคลิปบรรยากาศตอนให้อาหารแค่นั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจลูกไก่บ้านนะครับ ไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ ใน ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็จะทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้นะครับ ท่านก็สแกนเข้ามาแล้วกันนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านที่ได้สนใจนะครับ ลูกไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมือง อยากจะแบ่งสายพันธุ์นะครับ ก็ราคาเป็นกันเองนะครับ ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ เป็นการ สอบถามเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม นะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรานี่ครับก็เท่าที่เห็นนะครับ ไม่ได้เลี้ยงเยอะอะไรมากมายนะครับ ก็ให้สูตรอาหารลดต้นทุน เป็นสูตรหญ้าหวานหรือว่าหญ้าพันธุ์พื้นเมืองนะครับไก่พันธุ์พื้นเมืองพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะชอบเลยทีเดียว นะครับ วิธีการดูแลในช่วงนี้นะครับ ก็ ผมก็จะให้เป็น ยา วิตามิน B รวมธรรมดานะครับ ไม่ได้มียาพิเศษขึ้นมานะครับ เพราะว่าไก่ของเราไม่ได้ป่วยไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราให้วัคซีนตั้งแต่ไก่อายุ 1 เดือนนะครับเราก็เริ่มให้วัคซีนรักษาโรคมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีบอระเพ็ดนะครับ ก็สามารถเอา ทุบๆนะครับ ผสมน้ำให้ไก่กินได้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย ทำให้ไก่ของเราเนี่ยมีภูมิต้านทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสมุนไพรต่างๆนะครับ พวกที่หาได้ในท้องถิ่นพวกเรานะครับ ที่มันสามารถเอามาใช้กับไก่ของเราได้ ก็ลอง เอามาให้ไก่ของเราได้กินดูนะครับ นานๆทีก็ได้นะครับ อาจจะเดือน 2 เดือน เดือนหนึ่งต่อครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ทุกวันนะครับ เท่าที่มี นะครับบรรยากาศพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรานะครับ ก็พยายามหาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่มันดีที่สุดนะครับ ให้โครงสร้างไก่ของเราได้ โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ ตัวโตๆนะฮะก็มีจิกมีตีกันบ้างนะครับ เป็นธรรมดานะฮะ นะครับ ตัวโตๆโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ กระดูกที่มันแข็งแรงแข็งแรงนะครับ เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดพันธุกรรมออกไปให้มันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาอัปเดตบรรยากาศฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็หวังว่า คลิปวิดีโอหรือว่าข้อมูลที่ให้ไปนะครับ จะเป็นที่ถูกใจต่อท่านผู้ชมนะครับ ที่ยังไม่รู้มาก่อนนะครับ หรือว่าท่านที่รู้อยู่แล้วนะครับ ก็นำไปต่อยอดให้มันดีขึ้นไปนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าสนใจลูกไก่ก็ลิงก์ไลน์ข้างล่างนะครับ คลิกกันเข้ามานะครับ สอบถามกันได้นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ